ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ที่ช่อง MR.เซียง Channel อีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้ก็มาที่เกมแปะเหมือนเดิมนะครับ มาที่ทุน หมื่น บาทนะฮะ เดี๋ยวเราจะเปิดหัวไปที่ ห้าพัน เลยนะฮะ ซื้อ bet ไปเลยนะครับ ซื้อ free spin ไปเลยนะครับที่ ห้าพัน นะฮะ ก็จะซื้ออยู่ที่ประมาณ โอ้ก็จะอยู่ที่ bet เอ่อหนึ่งร้อยนะเพื่อนๆนะ เออ เดี๋ยวเราห่างหายกันไปหลายวันนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับผม เออ เดี๋ยววันนี้เรามาเจอกันก็เดี๋ยวจัดให้หนักๆเต็มอีกเช่นเคยนะครับสำหรับแปะนะครับ หลังวันที่ สิบสอง สิบสาม มานี้นะฮะ แนะนำนะครับให้เล่นแปะในช่วงค่ำนะฮะ เออ ปรับ bet ขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยนะฮะ แล้วซื้อไปเลยนะครับผม มา ผมจะเอา ยี่สิบ ยี่สิบ นะเพื่อนๆนะ เออ เดี๋ยวมาดูกันนะครับนะ ก็สำหรับอาแปะนะครับ เป็นเกมที่ ผมโปรดปรานมากนะฮะ อ่ะไม่ต้องตกใจนะครับสำหรับขุมตาและขุมปากผมนะครับ ที่มันแล่มันดำนะฮะผมเพราะว่าห้องผมมืดหน่อยนิดนึงนะฮะเพราะว่าเล่นในช่วงค่ำเนาะ ไปอันดับแรกเราไปหมุนเอาตัว เอ่อเพิ่ม รอบหมุนกันดีกว่านะครับผม ไปต่อครับเพื่อนๆครับผม ช่วงนี้โควิดเยอะนะฮะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะเพื่อนๆนะใครอยากเข้ากลุ่มนะครับอย่าลืมแคปหน้าจอแล้วส่งไปที่ ไลน์ แอท เจ เจ เค เจ็ดแปดเก้า หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะฮะคลิกไปนะครับส่งไปนะฮะหรืออย่าลืมแคปหน้าจอนะส่งไปเข้าฟรีนะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดเด้อเข้าฟรีกันทุกคนนะครับผม ชื่อหยุดสวยไปต่อครับลูกพ่อ ไปต่อครับลูกพ่อ ชื่อสวยงามครับผม ตกหลุมดำไปครับผมโอ้โหต้องขอแก้มือนะฮะลดเบ็ดมาที่ห้าสิบนะฮะซื้อไปที่ สองพันห้าร้อย นะฮะเฮีย เสียหัวเลยฮะ ขอแก้มือครับยี่สิบคูณยี่สิบต้องมาแล้วฮะจังหวะนี้นะครับผม โอ้เสียหัวบ้างแรกเลยครับหมดโดนไปห้าพันเลยครับ เฮ้ยอย่านะมึงเออเกือบไปแล้วครับเพื่อน ตั้งใจหมุนดีกว่าครับมัวแต่พูดนอกเรื่องไป มา สิบสี่มาลูกหยุดหยุดหยุดเออเกือบแล้วบ่ล่ะเกือบแล้วบ่ล่ะ เออไปอีกเออเกือบนะครับเกือบนะครับหมุนข้างล่างก่อน หยุดสวย แรงบนครับ สิบแปดต้องมาลูก เฮ้ยหยุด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 สวยงามครับผม ยี่สิบ หยุดสวยงามครับผมข้างบนยี่สิบแล้วครับเหลือข้างล่างแล้วเพื่อนครับ เหลือข้างล่างแล้ว สวยครับผมไปต่อครับผม เฮ้ยหยุดหยุดสวยครับผมยี่สิบสิบหกครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่กดดันนะฮะเพราะว่าถ้าเราไม่เอายี่สิบคูณยี่สิบเนี่ยเรา เราต้องแพ้ให้มันแน่นะเพราะว่าเรา หายไปแล้วนะลำแรกนะฮะเราโดนไปห้าพันแล้วนะฮะ เอา เอา หยุดที่เราเอา โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ให้เร็วเลยให้ไวเลย โอ้ยกูเสียหัวจังเลยวะ เร็วดิเฮ้ยให้ไวดิเฮ้ย โอ้ย อะไรของมันวะ เอ้ย เซ็งเลย โอ้ ใหม่ครับ สิบแปดแล้วเอาไปดีกว่าครับ รางเริ่มไม่ดีแล้วนะฮะ <laughs> เออรางเริ่มไม่ดีแล้วครับผมเอายี่สิบคูณสิบแปดก็ได้ครับผม เสียหัวเลยนะฮะน่าจะเป็นที่ เครือข่ายของสัญญาณเน็ตมั้งครับหรือไม่ก็เป็นที่ค่าย pg ของเขาเองนะฮะ สวยครับผมจังหวะนี้นะฮะมาแล้วครับผมประทัดโอ้โห หัวสิงโตนะฮะถ้าทำมาแถวแหลกนี่นะบอกเลยว่ารวยนะครับบอกเลยว่ารวยนะฮะ มาไปกันต่อครับผมไปกันต่อครับเอาทุนคืนก่อนละขั้นแรกอือหือไม่มาว่ะ อืมโดนไปแล้วสอง เออฉาบมาข้างหน้าลูก โอ้โห มาหน่อยดิ เออ สิงโตโอ้เอียงวะ โอ้น่าจะโดนแล้วครับ เหลืออีกสิบสองครั้งนะฮะ เหลืออีกสิบเอ็ดครั้งเออเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเคมา โอ้ยเอียงวะ โอ้ เหลือเก้าครั้งแล้วครับ ไปกันต่อครับผมดูกันยาวๆครับ แต่ว่ายาวยาวยาวเกินไปก็ไม่ดีนะฮะ <laughs> ไปครับ เฮ้ยเงียบทำไมวะเนี่ยเออมันต้องแบบนี้ดิวะ ไม่เอียงมันนี่มันแตกมันยอมมันแยะอยู่เออ ต้องสิปะโถ รอมาตั้งนานแล้วนะครับผมโอ้ ไปอีก โอ้สองครั้งขอเถอะขอบันเทิงขอบันเทิงมาแล้วครับจังหวะแรกประทัดต่อไปสิครับผมคิวมาคิวมาข้างหน้าเออมันต้องแบบนี้ครับผมมันต้องแบบนี้มาต่อไหมอือหือสวยงามครับผมเพื่อนครับไปเออเฮ้ยสองครั้งสุดท้ายมันชอบเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะฮะผมเฮ้อมันต้องเจอกำไรมาแล้วครับผมกำไรเรามาแล้วครับผม มาพร้อมทุนและกำไรเลยครับผม เคโอ้โห พลาดเป้าเป็นนิดเดียวนะฮะแต่อย่างน้อยเราก็บวกขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทนะเพื่อนเออ อือหือลดเบ็ดเลยครับผมจังหวะนี้ต้องลดเบ็ดแล้วครับผมซื้อไปหยอดไปนะฮะปิดท้ายไหม มาดูกันก่อนนะครับผมไปครับผม เอาผมซื้ออยู่ที่ห้าร้อยนะครับผมลดลงมาแล้วนะครับผมตัวนี้ผมจะเอาเป็นการกินกำไรของมันนะครับผม อันนี้เราจะเอามากินกำไรปลายนะครับเพราะว่ากำไรหลักๆเรามีแล้วนะยาโอ้ ก็เห็นไหมครับถ้าเราซื้อเยอะนะฮะเราจะเสียนะครับแต่ถ้าเราซื้อน้อยนะครับเราก็จะเสียน้อย <laughs> มาลำนี้หมุนทิ้งไปก่อน อือหือ มาซื้อไปเลย เอาห้าตัวได้ไหม ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยนะเพื่อนนะเออเดี๋ยวจะมีคลิปดีๆเทคนิคดีๆเรื่องราวดีๆมาฝากเพื่อนเช่นเคยนะครับไป อย่างน้อยๆเราก็ ไม่ไม่ขาดทุนนะรอบนี้เรายืนกำไรอยู่แล้วนะครับรอบนี้เราจะเอามาฟันหัวแปะให้โอ้โห โอ้ ย้ำไป อย่าไปยอมแพ้ครับผม ย้ำไปตอนแรกจะบอกเพื่อนๆว่าเล่น safe safe นะ ตัวเองดันไปเล่นแบบบูมบามเองนะฮะมา อย่านะเออมา มึงสิมึงสิอันเกลือตลอดเลยบอกมึงสิลุบอีหลีบอก เออมาช่วงเวลานี้ก็ประมาณทุ่มสี่สิบนาทีแล้วนะครับผม ไปมา จัดการเงินทุนให้ดีนะเพื่อนก่อนเล่นนะครับผมโอ้โหสวยงามครับผมไปต่อครับผม สวยงามครับผมมา อืมอยู่ในพื้นฐานของความกดดันล้วนๆเลยนะฮะ <laughs> ซื้อเยอะความกดดันยิ่งเยอะนะครับสวยครับผม สิบหกแล้วฮะไปครับผม ค่อยๆเล่นไปนะครับสวยครับ สิบแปดแล้วครับผม ไป นะโม สวยงามครับผมยี่สิบแล้วครับตัวคูณของเรานะครับผมมามาเบิ่งตัวหมุนบานนี่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งตัวหมุนครับมาเบิ่งตัวหมุนสิบสี่แล้วครับผมสิบสี่ยี่สิบแล้วครับจังหวะนี้นะครับผมไปกันต่อเลยครับผม ไปกันต่อเลยครับ สวยงามครับผมไปพอครับสิบหกยี่สิบเนี่ยมันจะเกลือไหมนะครับมาดูกันนะครับผม มา มา ลำแรกก็หาย ลำที่สองเริ่มมาประทัด เคมาก็ยังสวยอยู่ได้ประทัดต่อครับจังหวะนี้มาสิครับจังหวะนี้มาสิครับแองจังกว่าเก่าแองจังกว่าเก่าทุนหายกำไรหดเหรอเริ่มมาครับลำแรกบวกมาที่แปดมันหกครับผมมา อืมสวยครับจังหวะนี้มาโอ้โหไม่ต่อว่ะ คูณยี่สิบเอาการว่ะ คูณยี่สิบเอาการว่ะมา อย่าให้เสียชื่อคูณยี่สิบนะคะ อย่าให้เสียซื้อพี่น้องอย่าให้เสียซื้ออือหือหมื่นหาแล้วมา มามันต้องจังเซียมันต้องจังเซียอือหื เงียบเลยวะ ไปต่อครับผมหมื่นเจ็ดแล้วครับจังหวะนี้ครับ หมื่นเจ็ดแล้วครับผมเพื่อนๆครับ อืมเงียบอยู่เจ็ดครั้งเจ็ดครั้งเจ็ดครั้งมันต้องมาเจ็ดครั้งมันต้องมา มันต้องมาแบบนี้ประทัดตกมาอีกอืมนิดเดียวไอ้เบน <laughs> ตัวกินเราเยอะเลยนะเมื่อกี้นะแต่ไม่ไม่ไม่ตกลงมานะครับ มันตกลงมาโตบอกกินบ่มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงจังหวะนี้ประทัดมาข้างหน้าดิ อือหือพลาดเป้าไปครับผมแตกมาอยู่ที่สองหมื่นเอ็ดแล้วครับโดยรวมนะครับผมมาหกครั้งขอแตกอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็พอแล้วนะฮะเฮ้ยอย่าเข้า scatter อีกนะบันเทิงนะจะบอกให้ บันเทิงนะจะบอกให้ถ้าเข้าอีกเนี่ยถ้าเข้าอีกเนี่ยแปะล่มจมเลยนะครับ ถ้าเข้าอีกเนี่ยแปะล่มจมเลยนะฮะ อือหือเงียบไปครับผมไปกันต่อครับ เงียบเหรอมันเงียบเหรอ มันเงียบเงียบจริงๆว่ะ สวยงามครับผมจังหวะนี้นะฮะอือหือยังเงียบอยู่นะครับผม โอ้เสียดายเลยครับผม เสียดายเราพลาดเป้าไปนิดเดียวนะครับ มา เอออ่าถ้าก็ฝากด้วยนะครับถ้าใครอยากเล่นเว็บนะฮะที่มั่นคงนะครับฝากถอนไวนะครับเล่นเท่าไหร่ก็จ่ายนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะฮะหรือถ้าใครอยากเข้ากลุ่มลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนี้เหมือนกันนะครับแคปรูปหน้าจอตอนนี้แล้วส่งไปให้แอดมินเลยนะครับผมเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับยังไงคลิปนี้ผมก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับถ้าอยากให้ผมเล่นเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม